คุณรู้ไหมว่าเมืองกาญอ่ะมีทะเล
บ้าบอกเมืองกาญมีทะเลเนี่ย
เอ้า เมืองกาญมีทะเลจริงๆไปดูกัน คุณรู้ไหมว่าเมืองกาญอะถ้าพูดถึงเมืองกาญนึกถึงอะไรบ้างภูเขาน้ำตกมีแน่นอนและอะไรที่เมืองกาญอะที่ว้าวๆอะที่ยังไม่มี
อ่ะว่าไม่มีทะเลอ่ะหนึ่ง
แล้วถ้ามีทะเลล่ะ วันนี้จะพามาให้รู้จักว่าเมืองกาญมีทะเล
บ้าบอกเมืองกาญมีทะเลเนี่ย
เอ้า เมืองกาญมีทะเลจริงๆ
แล้วนี่พากูมาทำอะไรเนี่ยร้อนก็ร้อนเลยนะ
มึงอยากรู้ใช่ไหมว่าเมืองกาญทำไมมีทะเลนี่มึงดูตามหินนี่ มันจะมีหอยอยู่
เปิดมาเจอหอยแครงกูไม่เอานะ
นี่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 เลย
ไหน
นี่เลย
อะไรเม่นวะ
รอยพวก ดอกไม้ทะเลหรือปลาดาวเนี่ยที่ถูกทับถมกัน เป็นเวลานาน
ใช่เหรอวะแจ็ค
อันนี้มันเป็นยุคของเพอร์เมียน ประมาณ295ล้านปี ถ้าถูกทับถมกันมา แล้วตอนนี้มันถูกฝนชะหน้าดินจนเกิดมาให้ร่องรอยฟอสซิลให้เราเห็นเนี่ย
อันนี้ด้วยปะ
ใช่เลยเนี่ยแหละ ใช่เลยใช่เลยก็คือเนี่ยบนหินเนี่ยไม่มีใครทะลึ่งมาจานเล่นหรอก มันก็คือรอยฟอสซิล ที่เราเรียนกันอะวิทยาศาสตร์อะนี่แหละครับ
เราก็ไม่รู้นะเป็นสัตว์อะไรเพราะเราก็ไม่ได้แบบ
ไม่รู้
สายวิทยาศาสตร์
แต่รู้จริงๆว่าทำไมถึงเป็นทะเลรู้ไหมอันเนี้ยอาจจะบอกว่าเป็นรอยอะไร คือดูแล้วมันยังไม่ get ขนาดนั้น เราจะพาไปดูเปลือกหอยของจริง
มีเปลือกหอยด้วยเหรอ
มี หาดินี่แน่
แจ็ ค
อะไรวะ
นี่มึงดู
โอ้โหทำสุดยอดเลยนี่นี่
ไง อะไร โอ้โหกูแพ้แล้ว
นี่
เฮ้ย
นี่มันคือหอยชัดๆอย่างนี้ก็มีด้วยครับที่เมืองกาญ
อุ้ยนี่แจ็คนี่มันเป็นเปลือกเลยนะวะเนี่ย เนี่ยข้างหลังเนี่ย
มันคือฝ้าเลยคือหอยเลยอ่ะ
พี่มันคือหอยเลยนะ
พี่โน้ต ดูดิอันนี้อ่ะดูดิ เฮ้ย
โหชัดมาก
เฮ้ยนี่คือหอยเลยไม่ใช่หิน
อันนี้ เรายังไม่ตั้งชื่อ EP เลยตามหาหอยที่เมืองกาญ
ตามหาหอยที่เมืองกาญไม่ใช่ EP นี้สั้นสะเทือนแน่คุณรู้ไหมว่าเมืองกาญ
คือเหมือนกับประมาณว่า
มีทะเลมันต้องเป็นทางชันๆแบบเมื่อกี้เนี่ยแล้วเราจะเจอเนี่ยให้เดินลงมาเงี้ย
ไม่กูว่า มันเจอเกือบทุกหินแหละแต่มันอาจจะไม่ใช่หอยอาจจะเป็นแบบสัตว์โบราณอะ
ใช้บาง
พวกสัตว์เลื้อยคลานพวกสัตว์อะไรที่มันหากินตามพวกพื้นทะเลอะเขาเรียกว่าอะไรแพลงก์ตอนเหรอ
แผ่นตอน
เออไม่ใช่ที่เป็นตอนๆนะ
คือตอนนั้นอันนี้ปลาร้า
อ๋อ
โหไหวที่พายกู
5 บาท 10 บาท
เพื่อได้ใช้อุ้ยแต่แบบ
นี่ไงอันนี้เป็นเส้นๆไม่แน่ใจว่าจะเป็นพืชหรือเปล่าเนี่ยแจ็ค
แต่มันว้าวมากเลย
ลองดูแต่เดี๋ยวให้กล้องดู
ว้าว
แต่ก็อย่างที่บอกเราไม่ได้มีความรู้เรื่องธรณีมากมายขนาดนั้นแต่
เป็นเปลือกหอยเราเห็นชัดเลย
ใช่
เฮ้ยแต่ตรงเนี้ยเยอะมากเลยนะ เนี่ยครับ อันนี้คือเปลือกอะไรอ่ะให้ถ่ายอันนี้อ่ะวางเทียบเลยขนาดจะเท่าเหรียญบาท
เป็นหินหมดแล้วใช่ป่ะ
ใช่เป็นหินหมดแล้วคือถูกติดกับหินเลย ก็คือเป็นซากทำให้เรารู้เลยว่าเมืองกาญเนี่ย ตรงบริเวณเนี้ยมันเคยเป็นทะเลมาก่อนแล้วเกิดมาเป็นภูเขาแล้วน้ำทะเลหายไป
กูเจอแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เป็นก้อนเลย
มาแล้วทีมงานมาแล้ว อันนี้คือโกโบสครับเจออะไรเพื่อน
พี่
ครับ
เอาหินหนูไหม
อ๋อ
นี่
เฮ้ย
ยังไง
นี่มาดูเลยพี่แผ่นกล้องมาดูเลยนี่ดอกไม้ทะเลของ
นี่ ไอเทมหลักเลยเนี่ย
โอ้
โอ้
ชัดมาก
ชัด
ชัดไหม
มากๆ
อันนี้คือทีมงานเราไม่ได้ไปซื้อมานะ อันนี้คือ
ทำเองที่บ้าน
มี ชายนั่งทำอยู่
อ้าว คือเดินไปเจอแบบเจอเยอะมากแต่อันนี้น่าจะชัด ถ้าผมว่าน่าจะมีที่ชัดกว่านี้หน่อยเฮ้ยไม่น่าเชื่อนะว่าเมืองกาญจน์ตรงนี้จะเป็นทะเลเก่า
เนอะ
ใช่
นี่ดูดิ
คือมันเป็นอะไรที่ว้าวมากเลยนะคือผมเคยเถียงกับเพื่อนพี่คุยกันเล่นๆเมืองกาญเนี่ยบ้านผมเนี่ยไม่มีอย่างเดียวคือทะเลคือเถียงกันแบบยังไงเราก็แพ้แล้วเถียงว่าเอ้ยมึงเคยไปเที่ยวมีครบแล้วครับเมืองกาญบ้านเรา
เนี่ย ไม่ถึง มีแต่คนเล่นมุกทะเลมีทะเลน้ำจืด
เรียบเป็นไงล่ะมีแล้วทะเลเค็มคือแต่ไม่มีทะเลให้เราเล่นแต่มีอะไรให้เราศึกษามันยิ่งกว่านั้นคือไปทะเลเราจะไปเล่นน้ำอันนี้เราไม่ต้องเล่นน้ำเรามาตามหาฟอสซิลบนหินกันคืออยากให้ทุกคนมาเที่ยวมาดูกัน
คือด้วยความที่มันเป็นซากดึกดำบรรพ์อ่ะ
แล้วดูง่ายด้วยดูเพื่อนผมนี่ไม่ได้ทำมาจากบ้านนะนี่ไปเก็บจากหินกองเมื่อกี้นี้
แล้วถ้าเกิดถ้าเป็นช่วงเวลาปกติที่ไม่ใช่ฤดูฝนว่าจะน่าจะได้หาได้เยอะกว่านี้
โอ้โห น่าจะโผล่เยอะกว่านี้ยาคุมหมดไงมันเขียวกว่าจี
คือวันนี้ที่พามาดูคือมันมีความ Amazing อยู่
ใช่ตอนแรกก็ไม่เชื่อ
นึกว่าเมืองกาญมันจะเป็น
ตลกว่ามีทะเลตลกไหมที่ไหนได้ของจริงเป็นไง
เนี่ยดูดิ
เชื่อโกยัง
กาบเนี่ย นี่คือซากที่อยู่มากี่พันปีนะ
295 ล้านปีโดยประมาณ
ยังอยู่ให้เราเห็นอ่ะ
ของจริงไหม
เนี่ยถ้าเกิดถ้าบอกตรงสำหรับสถานศึกษาสมมุตินะ คือจะต้องมีมช่วงม.ปลายจะมีธรณีวิทยา
ใช่ธรณีวิทยา
มาที่เนี่ยมาได้เลย
หน้ามา แล้วก็คือใครมีลูกอยากจะพาลูกมาดูฟอสซิลที่แบบว่าคือได้เรียนรู้เองอะไม่ใช่ไปเสียค่าเข้าอะไรเงี้ยเดินดูได้เลยครับ
อยู่ในเมืองกาญจน์ด้วย
ใช่แล้วของจริงคืออยู่ที่นี่แล้วมาครับมา
เป็นไงร้อนไหม
ร้อน เมืองกาญนี้ร้อนจริงๆว่ะเหมือนมาเที่ยวทะเลจริงๆเลย
แต่คุ้มไหมที่มาเนี่ย
ร้อน โอ้โหไม่คุ้มได้ไงตายไปเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าจังหวัดบ้านเกิดเราเนี่ยมีทะเล
เข้าใจเหมือนตอนเด็กๆกันที่มึงชอบเถียงกับคนอื่น
เออก็เถียงไอ้เหี้ยว่าแบบ
บอกไว้นะเมืองการ
ไอเรามันรักบ้านเกิด เออ
เมืองการมีทุกอย่างแล้วก็
เออมีทุกอย่างมาบ้านผมเถอะอะไรเงี้ย
จะมีพวกเพื่อนๆที่มันชอบแทงมาไม่มีทะเลอ่ะกูว่า
แทง นั่นแหละ
เอาวันนี้มีแล้วนะ
มีแล้วจบ
แต่แค่ว่ามันไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำแต่มีอะไรให้ศึกษาไงมันไม่เหมือนทะเลทั่วไปไง
เนี่ยถ้าเกิดถ้าเป็นฤดูปกตินะเราหญ้าเยอะไม่มีเนี่ยกูว่าน่าจะหาได้แบบว่าแบบ
อืม น่าจะเยอะกว่านี้
อันเป้งๆเนี่ยเอาอันชัดๆมาดิเนี่ยเปลือกหอย
ใช่ นี่คือเปลือกหอยเลยเพราะว่ามันเบานะ
คืออาจจะเป็นเพราะว่าบางคนเชื่อว่าบางคนที่เป็นชาวบ้านท้องถิ่นเขาเห็น
อืม
เขารู้ว่ามันมีนู่นนี่นั่นแต่เขา ไม่รู้ว่ามันคือฟอสซิล
ใช่
เขาเห็นกันทุกวันนะเป็นไงเขาเห็นจนชินเขาเห็นจนชินตาแต่คืออย่างเราเนี่ยเฮ้ยตรงนี้มันคือทะเลเก่า
เออ ใช่
มันคือทะเลเก่าแล้วมันมีซากฟอสซิลให้เห็นถูกไหม
อืม
แล้วมันมีเยอะมันมีเยอะเยอะมากๆเลยหลายหลายทางที่เราเดินมานะทั้งหมดเลย
เยอะเยอะ
ว้าวนะเอาจริงๆเพราะว่าไม่คิดว่าบ้านเราจะมีถูกปะ
ส่วนตัวนี้ว้าวมากคือแบบ
เอออืม
กูได้รู้แหละอันนี้คนที่แบบเกิดมาตายไปที่อยู่วงการยังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยมันเคยเป็นทะเลมาก่อนนะเว้ยพื้นที่ตรงเนี้ยคือเดินดูได้เลยไม่มีค่าเสียตังค์อะไรเงี้ย
อืม อืม อืมแต่
แต่สิ่งหนึ่งคืออยากให้แบบช่วยกันอนุรักษ์หน่อย
อืม
ยังเอาอะไรมากินเงี้ยเราก็เก็บไปทิ้งข้างล่างอะไรเงี้ย
เก็บไว้อย่าวางไว้ตรงนี้
อื อืมเพราะว่า
เข้าใจว่าตรงนี้มันเป็นที่ทำมาหากินของชาวบ้านเขา
อืม
แต่ก็จิตใต้สำนึกกันนะก็ดูแลกันหน่อย
ใช่ นักเดินป่า
มันไม่ได้มีแค่หอยไงถูกปะ
ดู มีปะการังมีหอย
มันมีสัตว์ดึกดำบรรพ์น่ะ
มี
มีหนอนมีอะไรไม่รู้หรืออะไรเออ
หนอนทะเลมีคล้ายๆปลาดาวปลาดาวแป้นอะ
อ่า เออ
ปลาดาวแป้นอะไรเงี้ย
ดอกไม้ทะเลก็เห็น
ดอกไม้ทะเล
ดอกไม้ทะเลใช่
เราเลยรู้ว่าตรงนี้มันคือทะเล เพราะมันมีดอกไม้ทะเล
ใช่ ถูก
ก็คุ้มนะมาเอาดอมาเจออะไรแบบในแถวบ้านเราบ้างมันก็ดีเหมือนกัน
อืมใช่
อืม
จากเคยส่องพระใช่ป่ะ
จะเคยส่องพระต้องมาส่องหอย
ใช่ ใช่ต้องผสมหอยฟอสซิล
ถูกต้อง
อ๋อแล้วไป
อืมหอยนั้นแหละ
เฮ้ยพอได้เหงื่อพอได้ความรู้ได้ออกกำลังกายได้ดูสถานที่ก็
อืม
เราก็ทำงานอยู่ในออฟฟิศอยู่ในห้องอยู่ในอะไรเงี้ย
ใช่
ก็ไม่ค่อยได้ออกมา outdoor เมื่อไหร่ก็ฝากผลงานนี้ด้วยละกัน
ฝากไว้ว่าทีมงานเราทำอะไรบ้างนะบด
JBNT
อ่า
ก็รับบินโดรนทั่วราชอาณาจักร
ไม่ว่าจะใครจะขายที่ดิน
ยาก อ่า
หรือจะถ่ายอะไรก็ได้ที่ต้องการภาพมุมสูง
อ่า
ความคมชัดระดับ4K
อืม
อ่า
ครบงานบวชงานแต่งโอ้ได้หมด
ได้หมด
อยากได้แบบสันทนาการแบบไหนหรืออยากได้วิวแบบไหนสำหรับใครที่สมมตินะสมมติอย่างถ้าเกิดจะออกรถใหม่อย่างเงี้ย
อืม
อยากถ่ายโชว์ชาวบ้าน
ใช่
ได้เลย
ได้เลย
ว่าโดนบินตามรถนะก็เห็นไหม
ทีมงาน ทีมงานเราอ่ะคือให้ราคากันเองด้วย
อืม
และถ้าใครติดตามในคลิปนี้แล้วบอกว่ามาจากคลิปที่พวกเราลงไปเรามีส่วนลดจุกๆให้เลย
เหมือนได้ฟรี
อืม
<laughs> ไม่ต้องห่วงถิ่นทุรกันดารเพราะว่าอย่างที่เรามาเนี่ยก็เอาเรื่องอยู่นะมีป่ามีเขามีอะไรแล้วก็รับถ่ายหมดแหละ
อืม ได้ทุกที่
ก็ติดตามเราไว้แล้วกัน
จ้างเราแค่นั้น
JBNT
ครับ
ครับผมก็
ชื่อนี้ติดหูแน่นอน
ฝากด้วยครับผลงาน
ปิ้ว ปิ้ว ปิ้วปิ้วไปไหนอะมึงอะ
จะตามมาเบ้า
ตามไปไหน
ตามไปดูกัน
เฮ้ยไปสิครับปิ้วปิ้วปิ้ว